ที่ดินโฉนด วิวภูเขาสวยๆ บรรยากาศดีๆ ไม่ไกลกรุงเทพ แบ่งขาย 1 ไร่เพียง 398,000 บาท เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ น้องการจากเพจที่ดินมั่นคงนะคะ ที่ดินที่การจะพาไปชมในวันนี้ ชื่อแปลงสุขธนาวิว เฟส 9 อยู่ที่ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่ดินสวยๆ แบ่งแปลงขาย ราคาที่สามารถจับต้องได้ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก สาธารณูปโภคครบครัน ไฟฟ้าประปาหน้าแปลง แถมถนนในโครงการก็กว้างถึง 8 เมตรเลยค่ะ เริ่มต้นที่ 1 ไร่นะคะ ราคาเพียง 398,000 บาท เท่านั้นเอง ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆสำหรับที่ดินสวยๆ แบบนี้นะคะ ส่วนรูปแปลงจะเป็นยังไง ไปชมภาพมุมสูงกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ล็อก A1 ล็อกนี้เป็นแปลงมุมอยู่หน้าโครงการติดถนน2ด้าน ขนาด 1 ไร่กับ 100 ตารางวา ราคาเพียง 558,000 บาท เท่านั้นค่ะ ถัดไปเป็นล็อก A2 ขนาด 1 ไร่ ราคา 398,000 บาท ต่อกันที่ล็อก A3 และ A4 ทั้ง2ล็อกนี้จะพิเศษตรงที่เป็นแปลงมุมติดถนนทั้ง2ด้าน ขนาดล็อกละ 1 ไร่กับ 100 ตารางวา ราคา 528,000 บาท ส่วนล็อก A5 ขายแล้วนะคะ ถัดไปเป็นล็อก A6 A7 A8 ขนาดล็อกละ 1 ไร่เท่ากัน ราคา 398,000 บาท และสุดท้ายล็อก A9 ขนาด 1 ไร่ 100 ตารางวา ราคา 558,000 บาทค่ะ ที่ดินเป็นที่ไร่ไม่ใช่ที่นานะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากจะสร้างบ้านก็สร้างได้เลยไม่ต้องถม หรือถ้าอยากจะสร้างโคกหนองนาด้วย ก็เอาดินที่ขุดสระมาถมให้สูงขึ้นแล้วสร้างบ้าน แถมมีสระน้ำไว้เลี้ยงปลาได้ด้วยค่ะ ดินเก็บน้ำอยู่ ขุดสระไม่ต้องรองผ้าใบ ดินก็เป็นดินดำ ดินภูเขา ปลูกอะไรก็งามค่ะ หากคุณลูกค้าสงสัยเรื่องที่อยู่ที่กิน ที่ดินอยู่ใกล้ร้านค้า ร้านขายของชำแค่ 1 กิโล มีหลายร้านเลยค่ะ อยู่ใกล้ตลาดนัดแค่ 2 กิโล อยู่ใกล้ตัวอำเภออู่ทองแค่ 15 กิโล ของกินของใช้อยู่ที่นั่นครบครันเลยค่ะ หรือท่านใดอยากจะไปเที่ยว วัดเขาดีสลัก ที่มีรอยพระพุทธบาทจำลอง สร้างโดยหินทรายแดง ก็อยู่ใกล้แค่ 3 กิโลเองค่ะ การเดินทางเข้าออกที่ดินก็สะดวก จากถนนลาดยางเส้น 3019 เข้ามาถึงที่ดินแค่ 500 เมตรเองค่ะ
ถ้าหากท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ หรืออยากให้การไปรีวิวที่ดินแปลงไหน ติดต่อการได้ที่เบอร์ 094-466-1464 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ และก็เพจ Facebook ที่ดินมั่นคงค่ะ ท่านใดที่มาชมแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้การขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ